คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวขายรถนิสสันฟรอนเทียร์คันนี้นะครับ นิสสันฟรอนเทียร์ปี 48 ครับ พวงมาลัยเพาเวอร์ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้า เดี๋ยวราคาผมจะแจ้งทีหลังนะครับ พร้อมกับเบอร์โทรผมจะแปะไว้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพก่อนนะครับ ว่าสภาพดีไหม นี่นะครับ ตอนนี้ผมจะให้ดูสภาพก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างนี้ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ครับ รถเดิมๆครับ รถเดิมๆบางๆครับ สีเดิมๆนี่ครับ รถยังไม่ได้ทำสีครับ รถยังบางๆเดิมๆครับ ทะเบียน 68 ครับ ทะเบียนยังไม่ขาดครับ นี่ครับ ทะเบียนปี 68 ล้อแม็กนี่ครับ ล้อแม็กขอบ 14 ครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพด้านนี้ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนี่ครับ รถสภาพเดิมๆสีเดิมๆครับ รถไม่เคยชนไม่เคยคว่ำครับรถคันนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู เปิดประตูข้างนี้ดูนะครับ นี่ครับ แผงประตูก็ยังสวยยังดีครับ แผงประตูกระจกไฟฟ้าครับ เก๊ะคอนโซลยังดีครับ นี่ครับ เบาะคนนั่งข้างก็ยังดี ก็จะมีเก่าหน่อยนะครับ เพราะว่าตามอายุการใช้งาน นี่ครับ เบาะด้านหลังก็ยังดีครับ ไม่ขาด นี่ครับให้ดู เดี๋ยวจะไปดูด้านหลังต่อนะครับ ประตูปิดสนิทดีครับนี่ครับ ประตูไม่ตก เดี๋ยวให้ดูคัสซีครับให้ดูคัสซี คัสซีสวยไหมนี่ครับ คัสซีสวยครับรถคันนี้ ดอกยางก็ยังเหลือเยอะครับ นี่ครับ ดอกยางยังเหลือเยอะล้อแม็กขอบ 14 นะครับ
ของเศรษฐกิจในยุโรปนาทีนี้ยังไงบ้างคะ ECB ก็จะลด
มีแม็กไลเนอร์ด้วยนะครับ รถคันนี้มีแม็กไลเนอร์ด้วย นี่ครับให้ดูสภาพ ไฟท้ายยังดีครับ ไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าว ไฟท้ายยังดี กระบะมีแม็กไลเนอร์นี่ครับ รถสภาพเดิมๆครับ สีเดิมๆแต่เปิดท้ายให้ดูครับ นี่ครับ ฝาท้ายก็เปิดง่ายครับ ฝาท้ายเปิดง่าย นิสสันฟรอนเทียร์รุ่นนี้แข็งทนครับ นี่ครับ ประตูฝาท้ายก็ปิดง่ายครับ เดี๋ยวให้ดูช่วงล่าง ด้านท้าย ช่วงล่างก็ยังดีครับ แต่ไม่มีล้ออะไหล่นะครับ นี่ครับมาดูด้านนี้ ดอกยางด้านนี้ก็ยังเหลือเยอะครับ ดอกยางก็ยังดี สีเดิมๆครับรถบางๆครับ นี่ครับ เคาะให้ดูเลย รถยังไม่เคยทำสีครับรถคันนี้ สภาพเดิมมากครับ คัสซีด้านนี้ คัสซีด้านนี้ก็สวยครับ นี่ครับ คัสซีสวย มาดูห้องคนขับด้านนี้ มาดูเบาะ เป็นกระจกไฟฟ้าครับ ปรับกระจกข้างก็ไฟฟ้าครับนี่ครับ ปรับกระจกมองข้างก็ไฟฟ้า เบาะ คนขับก็จะมี ขาดมั่งนิดหน่อยนะครับตามอายุการใช้งาน นี่ครับ แต่ส่วนมากแล้วก็ยังดีนะครับ นี่ครับ มาดู เรือนไมล์ครับ เข็มวัด ความร้อนเข็มน้ำมันใช้ได้ เข็มวัดรอบเข็มไมล์ใช้ได้นะครับ ตัวเลข กิโลเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ นี่ครับแอร์เย็น เกียร์ธรรมดาครับ เกียร์ไม่หลุดไม่หอนครับเข้าได้ทุกเกียร์เข้าง่ายทุกเกียร์ครับ เบรกมือใช้ได้ครับเบรกมือ นี่ครับให้ดู สภาพรถคันนี้ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ดูนะครับว่าติดง่ายไหม เครื่องติดง่ายครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเครื่องนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูเครื่องกันครับ นี่ครับ ประตูปิดสนิทดีครับประตู ไม่ตกครับ รถเดิมๆครับรถไม่เคยชน สียังเดิมๆครับบางๆนี่ครับ ยางหน้าก็ยังเหลือเยอะครับ แม็กขอบ14ต่อไปจะให้ดูเครื่องครับ ตอนนี้มาดูเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับ เครื่องนิ่มดีครับ รถคันนี้ เครื่องยังแจ๋วเลยครับ เครื่องสวย ผมจะถอดที่วัดน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับ ว่าเครื่องหลวมไหม นี่ครับ ดูชัดๆเลยครับ เครื่องไม่หลวมครับ เครื่องแน่นครับ นี่ครับ เครื่องแน่น เดี๋ยวมาดูหม้อน้ำครับ เดี๋ยวจะเปิดหม้อน้ำให้ดู นี่ครับ หม้อน้ำนิ่งครับ น้ำไม่ดันครับ เครื่องดี นี่ครับ หม้อน้ำปกติครับ รถคันนี้สภาพเดิมมากครับ เอกสารทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ทะเบียนไม่ขาด ได้ดูด้านหน้าครับ ช่วงล่างด้านหน้า ช่วงล่างยังดีครับด้านหน้า นี่ครับ ช่วงล่างด้านหน้าก็ยังดี นี่ครับ ผมให้ดูห้องเครื่องครับทีนี้ ห้องเครื่องเดิมๆครับ รถคันนี้ไม่เคยชนครับ นี่ครับ ฝากระโปรงก็เดิมๆครับ กันความร้อนก็ยังเหมือนเดิม น็อตฝากระโปรงก็ยังไม่ขยับเลยครับ ยังไม่เคยขันเลยครับ ห้องเครื่องเดิมๆนี่ครับคานหน้า คานหน้าก็ยังเดิมๆครับ รถไม่เคยชนครับ รถคันนี้ไม่เคยทำสี รถเดิมๆสภาพสวยครับ เครื่องยนต์ก็สวยครับนี่ครับ เครื่องยนต์ก็ยังสวยเดิมๆเครื่อง 2007 นะครับนิสสันฟรอนเทียร์ 2007 รุ่นนี้แข็งแรงทนทานครับ ใครที่เคยใช้จะรู้ดีนะครับ รุ่นนี้แข็งทน นี่ครับ สภาพเดิมๆครับ ไม่เคยชนไม่เคยคว่ำครับรถคันนี้ สำหรับรถนิสสันฟรอนเทียร์ ปี 48 คันนี้นะครับ ผมตั้งราคาไว้ที่ 95,000 บาท 95,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ผมแปะไว้ท้ายคลิปนะครับ รถนิสสันฟรอนเทียร์เครื่อง 2007 นะครับ สภาพเดิมๆครับ ไม่เคยชนไม่เคยทำสีครับ รถคันนี้สภาพเดิมมากครับ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัยพาวเวอร์แอร์เย็นครับ ผมตั้งราคาไว้ที่ 95,000 บาท ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมแปะไว้ท้ายคลิป สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป